วิธีการใช้ตู้สองระบบ เอส ที อาร์ นะพี่ พอเราแกะกล่องมาปุ๊บ อันดับแรกเรามาทดสอบก่อนว่ามอเตอร์มันทำงานไหม ก็คือปรับไปที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ตรงนี้เป็นตัว จ่ายไฟ เอาสายมา กดปืนค้าง โอเคนะ ลูกล้อทำงานนะครับผม ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใส่ลวดนะพี่ เราก็ค่อยๆไขตรงนี้ออกก่อนนะ หมุนออกก่อน พอแกะออกมาแล้วนะ ก่อนจะใส่ลวดนะพี่ ก็ต้องดูก่อนว่าลวดที่ใช้เบอร์อะไร ที่ลวดเขาจะมีเบอร์เนี่ย มี ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ อย่างเช่นเราใช้ ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมร่องตรงนี้ต้องเป็น ศูนย์จุดแปด ก็คือเหรียญเนี่ยผมถอดมาให้ดูเห็นไหม ศูนย์จุดแปด เราก็ไว้ด้านนอกตรงร่อง ถ้า หนึ่งจุดศูนย์ ก็ต้องสลับด้านนะครับ เวลาใส่ลวดนะครับพี่ แกะออกมาจากห่อนะ ตรงนี้เป็นจุดสำคัญเลย ต้องนิ้วเนี่ยกดไว้ตลอด ถ้าเผลอปล่อยมันฟูแล้วลวดมันจะมีปัญหาเลย อ่ะ วิธีการใส่นะฮะ ยืดลวดตรงนี้มา ใช่ไหมอ่ะ ใส่เข้าไป นิ้วชี้จับไว้ตลอดนะครับ จับตัวตู้เชื่อมนอน แหย่เข้านี่ ตรงนี้ต้องกดไว้ตลอดนะครับ ปล่อยมือเมื่อไหร่ลวดฟู มันจะมีปัญหา อ่า พอเข้าไปร่องปุ๊บ อ่า มันจบละ แล้วก็ เอาลวดให้อยู่ในร่องนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ก่อนแต่ยังไม่ต้องล็อก อ่ะ ขั้นตอนต่อไปล็อกลวด บ่าใหญ่ลงไปนึง ให้มีโหนกนูนโผล่ขึ้นมา ตามด้วยสปริง แหวน แล้วก็ตัวล็อก อ่ะ หมุนเข้าไปเลยฮะ เสร็จปุ๊บนะฮะ พอลวดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็หมุนตรงนี้ หมุนให้แน่นนะครับ แต่ไม่ไม่ต้องแน่นมาก พอมันสุดเกลียวใช่ไหม แล้วเราก็คลายนิดนึง แล้วดูตรงนี้นิดนึงฮะ บางทีตรงนี้ถ้ามันหลวมอ่ะ เราก็เอาไขควงขันให้มันตึงมือนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องแน่นมาก ตึงมือนิดนึงนะครับผม หลังจากนั้นจับตู้ตั้งนะพี่ เราปรับไปที่ ศูนย์จุดแปด ก่อนระบบมิกนะฮะ แล้วเราก็กดปืน ให้ลวดออกมานะครับผม แล้วเราก็ใส่สาย เสียบเข้าบิด โอเค แล้ววิธีการเดินลวดนะพี่ เราทำสายโค้งอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะนะฮะ เพราะว่าระยะทางมันยาวลวดมันอ่อนตัว เวลาลวดมันงอข้างในมันจะเกิดอาการล้อฟรีตรงมอเตอร์นะครับ ให้ยืดสายให้ตึง แล้วเราก็กดปืนค้างนะครับผม กดไปเรื่อยๆฮะ ระหว่างเราเดินลวดมาเรื่อยๆนะพี่ พอมันใกล้ถึงปุ๊บใช่ไหมเราก็ต้องหมุนตรงนี้ก่อน กด แล้วก็หมุน อันนี้ต้องดูนะฮะ หัวทิปมันจะมีเบอร์ ศูนย์จุดแปด กับ หนึ่งจุดศูนย์ ถ้าใช้ลวด ศูนย์จุดแปด ก็หัว ศูนย์จุดแปด ถ้าใช้ลวด หนึ่งจุดศูนย์ ก็ หนึ่งจุดศูนย์ แล้วช่วงระหว่างเดินมาเนี่ย เราถอดหัวทิปออก เพื่อให้รูมันใหญ่หน่อย เวลาวิ่งมา แล้วมันจะไม่ติดขอบอะฮะ พอลวดโผล่มาแล้วนะฮะ แล้วเราก็ใส่หัว เดี๋ยวไป